สวัสดีครับพบกับนิวัตโซล่าเซลล์นะครับกับร้านถูกดีแต่ค่าไฟไม่ถูกไม่ถูกนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งที่อำเภอบ้านแท่นนะครับ จังหวัด ชัยภูมินะครับ เป็นร้านถูกดีนะครับ แต่ค่าไฟไม่ถูกไม่ถูกนะครับ ก็จะมีกล้องวงจรปิด เครื่อง ระบายอากาศนะครับ ก็พัดลมเพดาน แล้วก็แอร์ในบ้านทีวีพัดลมตู้เย็นหม้อหุงข้าว ปั๊มน้ำสัมมปินะครับเขาเรียกว่าคือใช้สัมมปินะครับ ก็จะมีตู้แช่นะครับผม ตู้แช่ค่าไฟ 5,000 กว่าบาทนะครับเซตนี้ ตู้ไอติม แล้วก็เคาน์เตอร์ แล้วก็ตู้กล้องตู้ ของ พวกเติมเงินต่างๆ เครื่องซักผ้าทีวีพัดลมตู้เย็น เซตนี้ ค่าไฟตกที่ ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับ หลังนี้นะครับ ร้านสวยมากครับ นะครับ ก็ ขอบคุณที่ได้รับความไว้วางใจจากเจ๊ใหญ่ของเรานะครับ ติด2หลังเลย นะครับ แกมี2ล้านนะครับ แกติดตั้ง2ล้านเลยนะครับ ผม ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ผม นะครับ มีกล้องวงจรปิดนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะครับ โอ้โหดูครับ ร้านสวยมาก ร้านใหญ่มากครับผม สนใจติดต่อนิวัตโซล่าเซลล์นะครับ 0927445152 อันนี้เบอร์โทรครับ เบอร์ไลน์นะครับผม 0876984800 ไม่ไปแต่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เช่นเคยครับ บึ้ม สวัสดีครับ